ช่วงนี้ที่อเมริกาเป็นเทศกาล Thanksgiving ค่ะ ไฮไลท์สำคัญของเทศกาลนี้ก็คือน้องไก่งวงค่ะ นี่นะคะโฉมหน้าตัวจริงของน้องไก่งวงค่ะ น้องจะดูคล้ายๆไก่นะคะ แต่ว่าตัวใหญ่แล้วก็ไม่มีขนที่หัวค่ะ นี่นะคะ สภาพของน้องตอนไม่มีขนน้องจะตัวใหญ่มากๆ เนื้อของน้องจะรสชาติคล้ายๆไก่ แต่ว่ามีความหนาแล้วก็ความแห้งมากกว่าไก่ค่ะ สามีของฟางทำการปรุงไก่งวงค่ะ พอปรุงเสร็จแล้วก็จะเอาไก่งวงไปอบเป็นเวลา 3 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ ส่วนน้องจัสมินมาช่วยคุณย่าทำอาหารค่ะ อาหารวันนี้เป็นอาหารฝรั่งหมดเลยนะคะ คุณย่าทำอาหารหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งขนมปังข้าวโพด ซอสเบอร์รี่ แล้วก็ถั่วฝักยาวในซอสครีม ส่วนฟางรับหน้าที่ทำมันบดค่ะ เพราะว่าทำง่ายที่สุดแล้วนะคะ แค่เอามันไปต้มจนสุก ใส่เกลือ ใส่เนย และใส่นม แล้วก็บดให้มันละเอียดค่ะ ในส่วนของมันบดเราจะกินกับน้ำเกรวี่ค่ะ สามีของฟางจะเอาน้ำจากไก่งวงที่สุกแล้วมาทำเป็นน้ำเกรวี่ค่ะ รสชาติเข้มข้นและอร่อยสุดๆเลยค่ะ ในที่สุด 3 ชั่วโมงที่รอคอยก็เสร็จแล้วนะคะ ไก่งวงของเราสุกเต็มที่ค่ะ สามีฟางทำการจัดเสิร์ฟค่ะ แล้วก็ทุกคนมานั่งโต๊ะกินข้าวด้วยกัน ในเทศกาล Thanksgiving พวกเราจะมารวมญาติกัน แล้วก็มาทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ